Uh, Hello?
Why don't you want to talk to me? ถ้ามีโทรศัพท์ดังขึ้นในกลางดึก และปลายสายถามคุณว่า You like scary movies?
Uh-huh.
คุณคิดว่า คุณจะวางสาย หรือคุณจะตอบ เพราะถ้าคุณตอบผิด นั่นอาจเป็นคำตอบสุดท้ายในชีวิตคุณ นี่คือเรื่องราวของ Ghostface ฆาตกรที่ไม่มีหน้า ไม่มีชื่อ และไม่เคยเป็นคนเดิมเลยสักครั้งเดียว จุดกำเนิด Scream หนึ่งเก้าเก้าหก Ghostface ปรากฏตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าหก จากภาพยนตร์เรื่อง Scream กำกับโดย Wes Craven ในยุคนั้น หนังสยองขวัญเริ่มซ้ำซาก ฆาตกรเป็นอมตะ เดินช้า ไม่พูด และไม่มีเหตุผล แต่ Scream ทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครกล้าทำ มันทำให้ตัวละครรู้ตัวว่ากำลังอยู่ในหนังสยองขวัญ และ Ghostface คือฆาตกรที่รู้กฎของหนัง และใช้กฎนั้นฆ่าคน หน้ากากที่เกิดจากความบังเอิญ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ หน้ากาก Ghostface ไม่ได้ถูกออกแบบเพื่อหนัง ทีมงานไปเจอหน้ากากนี้ระหว่างสำรวจสถานที่ถ่ายทำ มันคือหน้ากากชื่อ The Scream ผลิตโดยบริษัท Fun World แรงบันดาลใจของหน้ากากมาจากภาพวาดระดับโลก The Scream Edward Munch ใบหน้าที่เหมือนกำลังกรีดร้อง ตกใจ และเจ็บปวด ไม่มีใครคิดว่าหน้ากากราคาถูกชิ้นนี้จะกลายเป็นไอคอนสยองขวัญระดับโลก
Burn it all down.
Ghostface ต่างจากฆาตกรอื่นยังไง Ghostface ไม่ได้แข็งแรงที่สุด ไม่ได้อมตะ และไม่ใช่ปีศาจ เขาล้ม เขาพลาด เขาเลือดออก และบางครั้งเขาดูงุ่มงาม แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขาน่ากลัว เพราะ Ghostface คือมนุษย์ธรรมดา เขาวิ่งได้ เหนื่อยได้ กลัวได้ และตายได้ โทรศัพท์ อาวุธที่น่ากลัวที่สุด มีดไม่ใช่อาวุธหลักของ Ghostface โทรศัพท์ต่างหาก Ghostface จะไม่เรียบฆ่า เขาจะโทร ถามคำถาม เล่นเกมจิตวิทยา หนังสยองขวัญเรื่องโปรดของเธอคืออะไร ถ้าฆาตกรอยู่ข้างหลัง เธอจะทำยังไง เหยื่อไม่ได้ตายเพราะมีด แต่ตายเพราะความกลัว ความจริงที่ช็อกโลก และนี่คือความจริงที่ทำให้ Ghostface แตกต่างจากฆาตกรทุกคนในประวัติศาสตร์หนัง Ghostface ไม่ใช่คนเดียว ในแต่ละภาคจะมีคนธรรมดาสวมหน้ากากนี้ เพื่อน แฟน ญาติ หรือคนที่คุณไว้ใจที่สุด และบ่อยครั้งมีมากกว่าหนึ่งคน ฆาตกรแต่ละยุค ภาคแรก บิลลี่ลูมิส และสตูมาเชอร์ เด็กวัยรุ่นธรรมดาที่ซ่อนความบ้าคลั่งไว้หลังรอยยิ้ม ภาค สอง แม่ที่สูญเสียลูก และวัยรุ่นที่คลั่งชื่อเสียง ภาค สาม คนที่อยากเป็นผู้กำกับชีวิตจริง และควบคุมทุกอย่าง ภาค สี่ ญาติที่อิจฉา อยากเป็นนางเอกแทนคนอื่น ภาคใหม่ๆ แฟนหนัง ครอบครัว คนที่ดูปกติที่สุด แรงบันดาลใจของ Ghostface Ghostface ไม่มีแรงบันดาลใจเดียว บางคนฆ่าเพราะแก้แค้น อิจฉา อยากดัง อยากเป็นตำนาน หรือแค่สนุก Ghostface คือภาพสะท้อนของสังคมที่คนอยากถูกมองเห็น แม้จะต้องฆ่าคนก็ตาม ทำไม Ghostface ไม่มีวันตาย เจสันตายได้ ไมเคิล ไมเยอร์สถูกหยุดได้ แต่ Ghostface ฆ่าไม่ตาย เพราะ Ghostface ไม่ใช่คน แต่เป็นแนวคิด ตราบใดที่ยังมีความโกรธ ความอิจฉา และความคลั่งไคล้ ใครสักคนจะสวมหน้ากากนี้เสมอ ปิดเรื่อง Climax สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของ Ghostface ไม่ใช่มีด ไม่ใช่หน้ากาก และไม่ใช่เสียงโทรศัพท์ แต่คือความจริงที่ว่า เขาอาจเป็นเพื่อนคุณ คนรักคุณ หรือคนที่คุณไว้ใจที่สุด และคืนนี้ถ้าโทรศัพท์คุณดังขึ้น อย่าลืมถามตัวเองว่า คุณรู้จักคนปลายสายดีพอหรือยัง เพราะ Ghostface ไม่เคยจากไปไหน ก็จบลงไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรต่อ ติดตามชมกันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือ